คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะมีกลุ่มคนเนี่ยกำลังยืนคุยอยู่ในซอยเนี่ยแหละฮะปรากฏว่าสักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมา
ค่ะ อืม
และกระหน่ำยิงใส่พวกเขาจนต้องหนีตายกันนะฮะ
มาขออนุญาตปืนครับ
ขอขนาดอะไรครับ ขอขนาดเท่าไหร่ครับ
แลกันนิ
สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วกับแลกันนิในใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนหรือใบปอซ้ำจะต้องระบุชนิดขนาดและจำนวนที่ได้รับอนุญาตเรามาแลกันว่าปืนแต่ละแบบต้องระบุในใบปอซ้ำว่าพันปลือนะครับ ปืนที่มี magazine ยิงระบบ semi-auto ลำกล้องยาวไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรหรือประมาณ หกจุดสาม นิ้วในใบปอซ้ำจะระบุว่าปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาดที่เราต้องการขออนุญาตนะครับตัวอย่าง เก้า มม. จุดสี่ห้า จุดสามแปดศูนย์ จุดสองสองนะครับ Submachine Gun หรือ เอส เอ็ม จี จัดอยู่ในปืนประเภทนี้เหมือนกันประชาชนสามารถครอบครองได้โดยมีข้อกำหนดไว้ว่าลำกล้องต้องยาวไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร magazine ไม่เกินยี่สิบนัดยิงระบบ semi-auto เท่านั้น full auto ไม่ได้นะครับ ปืนที่มีกระบอกสำหรับบรรจุกระสุนแบบนี้ในใบปอซ้ำจะระบุว่าปืนสั้นชนิดลูกโม่ตามด้วยขนาดนะครับตัวอย่างจุดสามแปด จุดสามห้าเจ็ด จุดสี่สี่ จุดสองสองนะครับ ปืนลูกซองที่จริงแล้วมีหลายขนาดแต่ขนาดสิบสองเกตถือเป็นมาตรฐานและเป็นที่นิยมกันถ้าเป็นปืนยาวแบบหักลำใส่ลูกได้นัดเดียวในใบปอซ้ำจะระบุว่าปืนยาวชนิดเดียวลูกซองขนาดสิบสองถ้ามีซองลำกลองจะระบุว่าปืนยาวชนิดลูกซองแฟดขนาดสิบสองนะครับถ้าเป็นปืนลูกซองที่มี magazine หรือมีหลอดบรรจุกระสุนไม่ว่าจะยิงระบบ semi-auto pump action หรือ bolt action ในใบปอซ้ำต้องวงเล็บจำนวนนัดไว้กันนะครับตามความจุของปืนที่จะซื้อตัวอย่างห้านัดแปดนัดนะครับปืนยาวลูกกรดในใบปอซ้ำจะระบุว่าปืนยาวชนิดเดียวลูกกรดมีให้เลือกอยู่สองขนาดนะครับคือจุดสองสองกับจุดหนึ่งเจ็ดซื้อได้ทั้ง bolt action และ semi-auto นะครับปืนไรเฟิลระบบยิงต้องเป็นแบบ bolt action ไม่อนุญาตระบบ semi-auto นะครับในปอซ้ำจะระบุว่าปืนยาวชนิดเดียวไรเฟิลขนาดตามที่ต้องการขออนุญาตตัวอย่างจุดสองสองสาม จุดสามศูนย์แปดนะครับปืนสั้นหรือปืนยาวอัดลมต้องขออนุญาตเหมือนกันนะครับในปอซ้ำจะระบุปืนสั้นชนิดอัดลมขนาดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหรือขนาดจุดสองสองมีให้เหลือแค่สองขนาดนะครับถ้าเป็นปืนยาวจะระบุปืนยาวชนิดเดียวอัดลมขนาดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหรือขนาดจุดสองสองนะครับปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่นำจดทะเบียนอย่างถูกต้องเมื่อปีพศสองพั พันห้าร้อยสิบแปด ใบป.สาม ต้องระบุปืนสั้นชนิดลูกซองขนาด สิบสอง หรืออาจเป็นขนาดอื่นๆนะครับ ข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ขออนุญาตต้องระบุในใบป.สาม นะครับคือแหล่งที่มาของอาวุธปืน ตัวอย่างระบุจากโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง จากด่านค้าอาวุธปืนกรุงเทพมหานคร รับโอนจากนายชื่อนั้นและที่อยู่นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ